สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าผู้คนรอบข้างมองคุณเป็นอย่างไรนะคะ เป็นแรนดอมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกท่านได้นะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สิ่งดีๆรับไว้ สิ่งที่ไม่ใช่ปล่อยผ่านนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ทำจิตใจให้เบิกบานนะคะ เช่นเคยค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทาง ขอให้องค์สมเด็จพ่อทุกๆพระองค์นะคะ ได้โปรดประทานความรู้วิญญาณให้กับลูก ได้สื่อสารกับพี่ไพ่ถ่ายทอดออกมาได้ตรงกับความเป็นจริงทุกประการ เพื่อก่อเกิดประโยชน์ให้กับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาในแรนดอมนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าผู้คนรอบข้างมองคุณเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงนี้ผู้อ่านค่อนข้างมีภารกิจเยอะ เลยไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปยาวๆ คลิปยาวๆไปตามในบ้านแดงได้ค่ะ ในชื่อช่องเดียวกันนะคะ Healing Tarot สองสี่หก by Love ในบ้านฟ้าก็มีนะคะ มีในหลายๆช่องทางไปติดตามได้ทุกช่องทางของสื่อโซเชียลนะคะ ไปให้กำลังใจให้กับผู้อ่านแล้วก็เป็นค่าครูให้กับพี่ไพ่นะคะ เรามาดูกันว่าผู้คนรอบข้างมองคุณเป็นอย่างไร Two of Cups ผู้คนรอบข้างนะคะ มองคุณเป็นคนอย่างไร Nine of Pentacles ค่ะ ผู้คนรอบข้างมองคุณเป็นอย่างไร Six of Wands ค่ะ The Wheel of Fortune ค่ะ เป็นพลังงานที่ดีทุกใบเลยค่ะ ผู้คนรอบข้างนะคะ มองคุณว่าเป็นอย่างไร Page of Cups ค่ะ ผู้คนรอบข้างมองคุณเป็นอย่างไร King of Cups ค่ะ ขออีกสามใบนะคะ พื้นที่น่าจะเพียงพอ โอโอโอ so sorry ผู้คนรอบข้างมองคุณเป็นอย่างไร Ten of Pentacles ค่ะ ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ค่ะ ผู้คนรอบข้างมองคุณเป็นอย่างไรคะ Eight of Swords จะพยายามไม่ให้เบี้ยวออกมาก็เบี้ยวทุกครั้ง ผู้คนรอบข้างมองคุณเป็นอย่างไรนะคะ The Fool ค่ะ ผู้คนรอบข้างมองว่าตอนนี้คุณน่ะ เป็นคนที่ดูมีความสุขมากๆ มันเหมือนกับว่า แต่แต่เบื้องหลังของความสุขของคุณเนี่ย มันผ่านเรื่องราวมามากมาย จนมันถึงจุดที่ทำให้โชคชะตาคุณเปลี่ยนไป จุดที่คุณรู้จักการรับและการให้ที่เท่าเทียม แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มโอกาสใหม่ๆ สิ่งใดๆที่เข้ามาคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆที่เข้ามา แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบดูอบอุ่นเข้าใจผู้อื่น ทั้งความคิดและคำพูดของคุณน่ะค่อนข้าง compromise ยังไงดี ประนีประนอมไหม ประนีประนอม คำนึงถึงความรู้สึกของผู้คนรอบข้างที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ แล้วเวลาทำอะไรของคุณน่ะ คุณจะทุ่มเททำมันอย่างเต็มที่ จนมันประสบความสำเร็จอะค่ะ แล้วมองดูคุณทำไมถึงมองว่าคุณดูมีความสุข คุณเป็นทั้ง Nine of Pentacles คนที่เป็น ถ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ได้ แต่เป็นคนที่ครบเครื่องในตัวคุณเอง อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร แล้ว inner ของคุณที่เป็นความสุขอะ พอคุณ พอคนเราอะ พอถึงจุดที่มันเป็นอิสระ ไม่ต้องพึ่งพาใคร มันก็จะเกิดเป็นความเด็ดขาดที่จะกล้าที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรเพื่อตัวเอง อันไหนไม่ใช่คุณก็กล้าที่จะตัด อันไหนที่ไม่ ไม่ ไม่ดีคุณก็กล้าที่จะปฏิเสธ พอคนเราไม่รับเอาสิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันทุกข์ สิ่งที่มันฝืนใจตัวเองมา คุณก็จะเริ่มมีความสุขมากขึ้น และสุดท้ายผู้คนรอบข้างก็จะเริ่มรู้ถึงพลังงานที่เปลี่ยนไปของคุณ ว่าคุณมีความกล้า สัมผัสได้ถึงพลังงานของการรักตัวเองของคุณมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอะ เป็นความพบครบพร้อมในทุกๆด้าน ความรัก ความสัมพันธ์ ครอบครัว มีชีวิตที่อบอุ่น เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความมั่นใจในตัวเอง แต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดเพราะว่าคุณมีค่าที่ควรจะได้รับ เป็นเหมือนดั่งของขวัญจากจักรวาล แต่และสิ่งที่ทุกคนมองมา คุณเก่งมาก เพราะว่าเขารู้ว่าการที่คุณจะมายืนตรงจุดนี้อะ มันไม่ใช่เรื่องราวที่มัน มันง่าย กับการที่ใครที่ผ่านเรื่องราวมามากมายอะ แล้วดูเป็นคนที่มีความสุข เข้มแข็ง แถมยังเผื่อแผ่ความอบอุ่น ความเข้าใจและความรักไปให้กับผู้อื่นด้วย ไม่เคยย่อท้อกับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา พร้อมที่จะฟันฝ่าไปอุปสรรคต่ออุปสรรคของตัวเองไปจนถึงจนถึงเส้นชัยได้ ไม่ว่ามีโอกาสอะไรเข้ามาก็พร้อมที่จะฟูมฟักโอกาสนั้นให้มันเจริญเติบโตขึ้น ด้วยใจที่รัก ทำด้วยความสุข ไม่ได้ว่าฝืนใจทำ แต่ทำด้วยความสุข ทุกอย่างถ้าเราได้ทำด้วยความสุขอะค่ะ มันจะออกมาดี แล้วตอนนี้พลังของคุณน่ะ มัน มันดัน มัน มันพ้น มันปะทุ มันล้นเอ่อออกมาจากตัวคุณจนทำให้ผู้คนรอบข้างอะสัมผัสถึงบรรยากาศถึงความเป็นตัวตนของคุณอันนี้ได้ และทุกท่านที่ถูกดึงดูดเข้ามาลองกลับไปสังเกตตัวเองนะคะ ว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า โลกภายในคุณเปลี่ยนไหม ตัวตนคุณเปลี่ยนไหม มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณ หรือเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ เช่นเคยค่ะ อยากให้ทุกคนรักตัวเอง ให้อภัยตัวเอง ไม่ว่าเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา มันจะทำให้คุณรู้สึกแย่แค่ไหนผิดหวัง หรืออาจจะทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วเกิดความผิดพลาดขึ้น ต้องเริ่มที่จะให้อภัยตัวเองให้ได้ ถ้าคุณให้อภัยตัวเองได้เมื่อไหร่ คุณก็จะก้าวข้ามจุดนั้นไปได้ แล้วคุณก็จะอยู่ปัจจุบัน พอปัจจุบันคุณทำมันได้ดี อนาคตก็คือผลของปัจจุบัน มันก็จะดี และเมื่อคุณถูกฝึกตัวเองไปเรื่อยๆ คุณก็จะมีความชำนาญในการที่จะรับแรงกระทบต่างๆมา แล้วปล่อยวาง เพราะว่าหลายๆเหตุการณ์ที่เข้ามาบางทีแค่เป็นเรื่องที่เราได้ยิน เขาอาจจะพูดถึงคนอื่น หรือมีคำพูดที่ไม่ดี หรือมีการกระทำหลายๆอย่างที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยทำแบบนี้ เราไม่ชอบเลยที่คุณพูดแบบนี้ แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้ว พอคุณเปลี่ยนไปโลกพวกนี้มันก็จะตัดออกไปจากความคิดของคุณ คุณกลายเป็นคนที่มองทุกอย่างด้วยโลกแห่งความเป็นจริง แต่ไม่ได้ไปตัดสินใคร พอคุณไม่ได้ไปจัดใครเมื่อไหร่ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ไร้เงื่อนไข คุณพร้อมที่จะเข้าใจในทุกสิ่ง แล้วก็ไม่ได้ไปคาดหวังว่าคนนั้นจะต้องเป็นแบบนี้ คนนี้ก็จะต้องเป็นแบบนั้น พอคนเรารับในทุกเรื่องได้ว่าทุกคนมีเหตุผลในการกระทำของตัวเอง มันไม่มีถูก มันไม่มีผิด และเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใคร พลังงานคุณถึงได้ออกมาได้สวยงามขนาดนี้นะคะ คุณเก่งมากๆ และคุณก็คือคนที่อดทน เข้มแข็งมากๆ ทำสิ่งนี้ต่อไปนะคะ และพลังงานที่ดีของคุณนี้ มันก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาค่ะ ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ